สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ หนูชื่ออีนุ เพื่อนๆอาจจะไม่รู้จัก แต่วันนี้ต้องขอออกตัวแรง นิดหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ได้มาเจอกับหนูคนนี้นะคะชื่ออีนุค่ะประมาณนะพวกเราประมาณประมาณประมาณค่ะ ไม่รู้จักเหรอ บ้าไปแล้ว ก็ได้ไงเป็นญาติของแพนเค้ก ก็ญาติย่าด้วยนะคะที่ดังกับณเดชน์ตอนนี้ เยอะแยะมากมายเลย เป็นญาติกันค่ะ แต่ไม่ใช่ญาติห่างธรรมดานะคะห่างมากค่ะ ดูหน้าตาได้นะคะ วันนี้ถ้าทนไม่ได้จริงๆเลยค่ะที่จะต้องมาบอกกันเลยเพราะว่าอดทนรนใจมาตั้งนานแล้ว ต้องมาบอกแทนเพื่อนๆชาวสก๊อยนะคะถล่มกระหน่ำเรื่องของการใช้ภาษาสก๊อยแล้ว ชาวบ้านก็ล้มด่าลุ่มด่าทนไม่ได้ ในฐานะที่อีนุกนะคะเป็นคนกลางคอยสอดส่องมาตั้งนาน แล้วก็เห็นคนด่าเงี้ย นอกจากทนภาษาของคนที่มาด่าไม่ได้แล้วอุยังทนตรงหูนี่ไม่ได้เหมือนกันเนี่ยขอถอดก่อนได้ป่ะพอดีว่าอีนุกคนนี้นะคะมีพี่ชายคนหนึ่งที่เป็นผู้ปราดเปรื่องและเขาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องภาษาสก๊อยชื่อว่า แอให้ติดตามกันแล้วกันเร็วๆนี้เราอยากจะเชื่อมโยงสองโลกโลกคนธรรมดาและโลกของสก๊อยให้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นได้เวลาแล้วแหละอ้าวดูในการอะไรเนี่ยนี่นาฬิกากำไร <laughs> งั้นไปก่อนแล้วกันนะสวัสดีค่ะ
ตากแดดตากลมบนมอเตอร์ไซค์